หนึ่งในเจ็ดสาขาอาชีพแห่งอนาคต ตามกรอบคุณวุฒิแห่งชาติ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาขาโลจิสติกส์และซัพพลายเชน จัดว่าเป็นหนึ่งในเจ็ดสาขาอาชีพที่มีความจำเป็นเร่งด่วนต่อการพัฒนาประเทศ โลจิสติกส์เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการจัดการระบบขนส่ง หรือเคลื่อนย้ายสินค้าจากจุดต้นทางไปยังจุดจำหน่ายตามความต้องการของลูกค้า บริการทางภาคพื้นดิน ทางเรือ ทางอากาศ โดยเป้าหมายของโลจิสติกส์เพื่อลดค่าใช้จ่ายและระยะเวลาในการขนส่ง นอกจากนี้โลจิสติกส์ยังมีองค์ประกอบในส่วนอื่นๆ ทั้งในด้านการวางแผนสินค้าคงคลัง การบริหารธุรกิจ งานเกี่ยวกับการให้บริการด้านโลจิสติกส์ การส่งออกและการนำเข้าสินค้า รวมถึงงานให้คำปรึกษาด้านโลจิสติกส์อีกด้วย โลจิสติกส์ในปีหนึ่งนั้นจะได้เรียนรายวิชาพื้นฐาน เช่น การจัดการโลจิสติกส์ การบริหารจัดการ การตลาดเบื้องต้น การจัดการกระจายสินค้าและศูนย์กระจายสินค้า สถิติธุรกิจ และภาษาอังกฤษสำหรับงานโลจิสติกส์ และในปีถัดมาจะได้เรียนรายวิชาที่เฉพาะเจาะลึกมากยิ่งขึ้น เช่น การขนส่งและการกระจายสินค้า วัสดุบรรจุภัณฑ์ การขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบ การวางแผนอุปสงค์และสินค้าคงคลัง การจัดการโซ่อุปทานเชิงกลยุทธ์ เทคโนโลยีสารสนเทศสำหรับโลจิสติกส์ และการจัดการต้นทุนโลจิสติกส์ สายงานโลจิสติกส์เป็นการบูรณาการความรู้ในทุกๆด้าน เพื่อยกระดับความสามารถในการแข่งขันให้กับองค์กร เมื่อเรียนจบไปแล้ว อาชีพที่เกี่ยวข้องกับสายงานนี้แบ่งออกเป็น ห้า ระดับ ระดับปฏิบัติการ ระดับบริหาร ประกอบธุรกิจส่วนตัว รับราชการ งานสาขาวิชาการ ระดับปฏิบัติการ เช่น ฝ่ายจัดซื้อจัดหา ฝ่ายผลิต ฝ่ายจัดส่งสินค้า ระดับบริหาร เช่น นักวิเคราะห์ด้านโลจิสติกส์ นักวางแผนการผลิต นักวางแผนการตลาด ประกอบธุรกิจส่วนตัว เช่น ธุรกิจให้บริการทางด้านโลจิสติกส์ ตัวแทนขนส่งทางบก ทางทะเล หรือทางอากาศ รับราชการ เช่น กรมการขนส่งทางน้ำ และพาณิชย์นาวี กรมการขนส่งทางอากาศและอากาศยาน กรมศุลกากร งานสายวิชาการ เช่น นักวิชาการ นักวิจัย และอาจารย์สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์ น้องๆ จะเห็นได้ว่าสาขาโลจิสติกส์และซัพพลายเชนกำลังเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงาน เป็นอาชีพที่มีความมั่นคง และมีค่าตอบแทนสูง ซึ่งหลักสูตรเหล่านี้สามารถมาเรียนได้ที่วิทยาลัยโลจิสติกส์และซัพพลายเชนของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ซึ่งวิทยาลัยโลจิสติกส์และซัพพลายเชนมีการเปิดสอนในหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต โดยมี เจ็ด สาขาวิชา ดังต่อไปนี้ สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์ สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์หลักสูตรนานาชาติ สาขาวิชาธุรกิจพาณิชย์นาวี สาขาวิชาการจัดการการขนส่ง สาขาวิชาการจัดการขนส่งสินค้าทางอากาศ สาขาวิชาการการจัดการโลจิสติกส์สำหรับธุรกิจออนไลน์ และสาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชน ระบบการศึกษาทางไกล